ตรงนี้ฮะน็อตตัวนี้สำคัญมากฮะน็อตหัวเพลานะอย่างที่ผมไปบอกไปว่าเกียร์มันจะไม่เหมือนธรรมดานะ เข้าเป็นออกออกเป็นเข้านะฮะ ถ้าน็อตฝั่งนี้จะเป็นน็อตเหมือนทั่วไปฮะซ้ายออกขวาเข้าฮะ อันนี้นี่หมุนในมือเปล่าเข้าทางนี้นะฮะ นี่หมุนทางนี้นะฮะ นี่ทางนี้หมุนเข้านะฮะ น็อตตัวนี้จะหมุนกลับทางกับน็อตตัวนี้นะฮะเป็นน็อตเกลียวส่วนทางของตัวเดียวของเครื่องเลยคือน็อตตัวอื่นจะเกลียวปกติหมดฮะแต่น็อตตัวนี้จะเป็นเกลียวส่วนทางฮะใช่ไหมฮะ หมุนทางนี้ไขเข้าฮะหมุนทางนี้ไขออก
นี่เราไขโทนเข็มใช่ไหมครับ
ใช่ฮะนี่ฮะ พอไขทวนเข็มฮะ ปกติจะเป็นไขออกแต่นี่จะเป็นไขเข้าฮะ สำคัญมากเลยนะฮะ อันนี้ เอาเข้าเหวี่ยงเข้านะ ใช้ไฟความร้อนเข้านะไม่ต้องร้อนมากเป็นเวฟนะเพราะว่าเวฟเนี่ยเราไม่ได้เผาลูกปืนเข้าไปด้วยเราเผาแค่แข็งเปล่าๆแต่เนี่ยมันมีลูกปืนเข้ามาด้วยฮะเผาแค่นิดเดียวลูกปืนก็ขยายแล้วนะถ้าลูกปืนร้อนมากก็ลูกปืนก็จะพังนะ ใส่ข้อเหวี่ยงเสร็จแล้วนะแล้วก็มาประกอบ balancer นะฮะ ตั้ง mark ให้ตรงฮะ ไม่ได้ยากครับ ก็เนี่ยครับใส่เข้าไปก่อนนะ ตรงนี้ก็จะมี mark ฮะ เข้ามาดู mark ก่อนเร็ว เนี่ยครับ แต้มสีขาวจะมีรอยตอกไว้นะฮะจากโรงงานมาฮะ แล้วก็ใส่เฟืองตรงนี้ให้มันตรงกันก่อน นี่ฮะ แล้วก็หมุนนับมันก็จะลงพอดีฮะ เช็คหมุนดูว่ามันลื่นไหม อีกอย่างเกือบลืมฮะ ว่า เนี่ยครับก่อนประกอบทุกครั้งควรเช็คลูกยาง balancer นะฮะว่ามันคลอนไหมถ้าคลอนนิดเดียวก็ต้องเปลี่ยนนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ได้ฮะเพราะลูกยางอาจจะขาดแล้ว balancer เนี่ยหมุนไปชนข้อเหวี่ยงชนเพลาเนี่ยเละเทะหมดเลยฮะ แล้วก็จะประกอบอีกรอบ
ให้ดูอีกรอบนะครับ
ใส่ balancer เข้าไปก่อนเลยครับตรงไหนก็ได้ไม่ต้องไปสนใจว่าตรงไหนอะเพราะว่าจุดตายตัวคือเฟืองฮะ นี่ครับแล้วก็ต่อมาคือให้เฟืองมันตรงกันละนี่ฮะ สนิมขึ้นมาหน่อย แล้วตรงเนี้ย ครับหมุนจนกว่าจะเจอล็อกปุ๊บ
แล้วหมุนที่ข้อเหวี่ยงใช่ไหมครับ
มันก็จะพอดีฮะตายตัว แล้วก็เราจะแยกเป็นซีกอะซีกเนี้ยเราจะประกอบทั้งสิ้นด้วยคือ ข้อเหวี่ยงกับแกนคันสตาร์ทฮะแกนคันสตาร์ทก็ประกอบไม่ง่ายเหมือนกันนะฮะดูที่ประกอบการระบบการกลไกของคันสตาร์ทฮะจริงๆมันไม่หลุดหรอกครับแต่ว่าผมทำคลิปเผื่อไว้เพื่อนๆเนี่ยทำหลุดแล้วประกอบกันไม่ถูกนะฮะ ใส่ตัวนี้ก่อนนะ จริงๆแล้วขั้นตอนนี้มันจะประกอบ อะไรก่อนก็ได้ครับถ้าสะดวกมันไม่มีตายตัวเท่าไหร่ครับระบบตรงนี้ไม่ค่อยซับซ้อน เท่าไหร่ครับ นี่ครับตรงนี้ก็ ตรงนี้คือมันไม่มี mark นะฮะคือจะใส่ตรงไหนก็ได้ฮะไม่ต้องกลัวฮะ ใส่ไว้ สปริงตัวนี้ฮะ แล้วก็สำคัญเลยคือแหวนรองฮะ เนี่ยจัด อยู่ประมาณนี้ฮะ แล้วที่สำคัญนะจุดนี้เพื่อนๆเนี่ยสปริงคันสตาร์ทหักบ่อยมากเพราะว่าบางทีอ่ะมันลงล็อกไม่สุดหรือไม่เข้าที่แล้วเพื่อนๆไปฝืนใส่แล้วก็กดมันก็จะหักฮะ เนี่ยวิธีใส่ฮะ จะมีรูอ่ะ เนี่ย
นี่ครับจะมีรูอยู่
มีรูตรงนี้ฮะ ก็จะใส่เข้าไปฮะ แล้วก็เอาแหวนตัวนี้ใส่ลงไปล็อกฮะ ประมาณนี้ฮะแล้วก็ เข้ามาประกอบเลยครับ นี่ฮะ เนี่ยครับเนี่ยเวลาประกอบต้องระวังฮะถ้าตัวนี้หลุดมันก็จะทำให้เฟืองเนี่ยสปริงมันไม่อยู่กับที่ฮะมันก็จะหักเหมือนกันครับ แต่ มันไม่แพงครับสปริงตัวนี้แต่ว่ามันหายากฮะเพื่อนๆ ประกอบเนี่ยฮะตรงนี้ก็จะมี ที่เกี่ยวสปริงฮะเผื่อไม่รู้ว่าสปริงจะเกี่ยวตรงไหนนี่ฮะตรงนี้ฮะ ครับผมแล้วก็บิดเลยฮะตรงเนี้ย ต้องใช้ความ สังเกตเป็นพิเศษเพราะว่าตรงเนี้ยจะ ที่บิดได้เนี่ย จะเป็นการเช็คความแข็งของคันสตาร์ทเนี่ยคือถ้าเราปล่อยความเช็คได้ว่าเราจะแข็งเท่าไหร่แต่ถ้าแข็งเกินก็หักนะฮะต้องพอดีพอดีคือมันมีระดับเดียวแหละ ตอนเนี้ยมันนิ่มไปฮะเราก็จะ ปรับอีกล็อก อีกหนึ่งล็อกฮะแบบนี้ฮะ เนี่ย ระบบเนี่ยการเช็คคันสตาร์ทว่ามันทำงานปกติไหมฮะเนี่ยเมื่อเวลากดครับเฟืองตัวนี้ก็จะขึ้นมาชนกับตัวนี้ จะชนกับเฟืองเข้าตัวนี้ทำให้ เฟืองเนี่ยทำงานแล้วก็เมื่อเวลาเราปล่อยคันสตาร์ทปุ๊บเนี่ยเฟืองตัวนี้ต้องหมุนจากกันตัวนี้จะต้องอิสระฮะ จะไม่ชนกันแบบนี้ถือว่า ประกอบได้แบบไม่มีปัญหาสำเร็จครับ ประกอบคันเกียร์กันบ้างประกอบชุดเกียร์นะฮะคันนี้เราจะ เปลี่ยนยกแข้งอีกซีกก่อนหน้านี้ลงไปแล้วนะฮะเราจะใช้แข้งอีกซีกหนึ่งฮะประกอบก็เช็คนะฮะว่า อย่าให้แหวนตัวนี้หลุดนะฮะฝั่งของเกียร์ตามนะเราเกียร์ตาม ตัวเนี้ยตอนถอดเพื่อนๆต้องระมัดระวังนิดนึงว่าอย่าให้มันหลุดนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผ่าเครื่องปกติเช่นไม่ได้ยุ่งกับเกียร์คือเอาข้อเหวี่ยงออกไปเปลี่ยนก้านนู่นนี่นั่นอ่ะตัวนี้ไม่คือราวเกียร์ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องถอดกันอยู่แล้วเพราะว่ามันแน่นมากมันจะไม่ค่อยหลุดเองเหมือนเวฟหรอก เปรียบเทียบอีกแล้วเฮียโดนด่าวะ <laughs> เนี่ยใส่อย่างนี้เลยฮะ เนี่ย เนี่ย เช็คแล้วค่อนข้างลงก็สนิทแล้วก็ ใช้ความรุนแรงนิดหน่อยฮะเพราะว่าแกนตัวนี้เขาจะสวมตึงกับลูกปืนมาฮะ คือเราจะใส่ด้วยมือไม่เข้า ก่อนตี ก็ตีไม่ต้องแรงมากฮะแค่นิดหน่อยฮะ ระวังอย่าให้เฟืองในขี้กันระวังเกียร์ไม่งั้นก็จะเนี่ยตอนตีต้องเช็คด้วยว่าลื่นหรือเปล่าถ้าไม่ลื่นแสดงว่าเฟืองคุณขบกันละ ต้องค่อยๆตี ค่อยๆตีไปเรื่อยฮะ เห็นไหม ไปลงกันปกติแล้วหมุนไม่ได้เนี่ยไม่แปลกเพราะว่าเรายังไม่ใส่ก้ามปูเกียร์ฮะ เรามา จัดเรียงก้ามปูเกียร์ฮะ แล้วก็มาดูการประกอบนะฮะ ก้ามปูเนี่ยสองตัวเนี้ยเราจะ สับที่กันใส่ก็ได้ฮะเพราะว่าเหมือนกันฮะ เหมือนกันทุกประการเลยสองตัวนี้รหัสพาร์ทกับรหัสเดียวกันฮะ จะใส่คืนนี้ในสุดเลยฮะ พอดีประกอบกลางคืนแสงก็เลยน้อยนิดหน่อย จะตำแหน่งตัวนี้จะอยู่ตรงไหนก็ช่างนะฮะขอแค่ก้ามปูเนี่ยใส่ได้ ตรงล็อกก่อนก็พอครับแล้วค่อยหมุนหาเอาฮะ เนี่ย ก็หมุนแล้วก็สอดแกนเกียร์ไปก่อนฮะ เสร็จไปข้างฮะคราวนี้ก็ตัวที่แปลกที่สุดอะก็อยู่ขับ อยู่ฝั่งเกียร์ขับนะฮะ สอดเข้าไป เนี่ยอยู่ช่องก้ามปูนี่ฮะ
นี่ครับ
นี่อยู่เกียร์ใดเกียร์หนึ่งแล้วก็หมุนไปเรื่อยฮะ เนี่ยอยู่เกียร์ว่างฮะ ก็หมุนเช็คตามว่าอันนี้อาจจะเป็นเกียร์หนึ่ง นี่เกียร์สองฮะ 3 4 5สิ้นสุด กับเกียร์4 3 2ฮะ แล้วก็มาเป็นเกียร์ว่างได้เลย นี่ครับเสร็จแล้วฮะฝั่งประกอบเกียร์ชุดเกียร์นะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าแข้งฮะเมื่อประกอบเกียร์เสร็จแล้วนะฮะก็เราจะยกแข้งฝั่งกลับขึ้นมานะฮะ โดยการ ฟ้ามตัวเนี้ย ลงไปนะฮะตัวเนี้ยต้องเช็คฮะมันไม่หลุดนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าตัวเนี้ยมันสวมตึงฮะมันไม่หลุดง่ายๆแล้วก็เช็คแค่แกนสองแกนนี้ว่ามันจะหลุดไหมฮะถ้าเช็คแล้วมันไม่หลุดก็ใส่ได้เลยฮะ นี่ครับฟ้ามได้เลยครับ เห็นไหมฮะว่ามันไม่หลุดทำไมต้องฟ้ามฮะเพราะว่าเราฟ้ามสิ่งเนี้ยไม่ได้ฮะเพราะว่าสิ่งเนี้ย มีพวกระบบเป็นการสตาร์ทพวกไอเนี้ยมันมีโอกาสหลุดเยอะครับเฟืองนี้ก็หลุดง่ายนี่ก็หลุดง่ายเราใช้สิ่งนี้ดีกว่าที่มันไม่หลุดฮะ นี่ครับ แล้วลูกเนี้ยสิ่งเนี้ยลูกปืนมันสวมง่ายฮะไม่ต้องไป เผามันแค่เคาะเบาๆก็เข้าแล้ว เนี่ย ถ้าเครื่องมันไม่ติดขัดอะไรฮะมันก็ปกติก็หมุนเข้าแล้วฮะ นะครับเนี่ยเข้าสนิทแล้วฮะ
นี่ใช้มือนะครับ
ครับผมคือง่ายๆครับว่าถ้ามันเครื่องมันเคยประกอบมาเราไม่ใช่เครื่องสร้างใหม่ฮะว่า ยังไงมันก็ต้องลงตัวฮะถ้าเกิดว่ามันมีจุดไหนติดขัดเนี่ยควร ที่จะเช็คดูอย่าเพิ่งไปทุบไปตีดีกว่าฮะเพราะความเสียหายมันมีเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อฮะ ว่าถ้าเกิดแบบเครื่องปกติอย่างเงี้ยฮะมันไม่มีทางที่ว่ามันจะไม่ลงฮะเพราะว่ามันเคยประกอบมา ต่อฮะมาดูประกอบ ระบบคลัตช์กันบ้างฮะเฟืองขับคลัตช์กับ จานคลัตช์หลังฮะ เริ่มด้วยที่แกนเกียร์ฮะหลายคนเนี่ยชอบลืมมากเลยฮะหรือประกอบเสร็จ แล้วเหลือแหวนอยู่ตัวนึงคือแหวนอะไรนะ แกนเกียร์ฮะ มันเป็นแหวนรองฮะใส่เข้าไปด้วยฮะ เป็นแหวนรองกันสึกเฉยๆฮะไม่มีก็ไม่ค่อยมีผลต่อการใช้งานนะแต่ว่าเขาใส่มาก็ใส่ให้มันครบดูดีกว่าฮะ แล้วก็ ใส่เฟืองตัวนี้ฮะใส่เข้าไปก่อนฮะแล้วค่อยเฟืองตัวนี้จะเป็นสปริงบิดกันมันห่อนฮะ ก็ใส่เข้าไปก่อน อย่าเพิ่งบิดนะฮะ แล้วก็อย่าเพิ่ง แล้วก็ใส่เฟืองขับคลัตช์ตัวนี้ เนี่ยฮะก่อนใส่ต้องบิดนะฮะ บิดสุดเลยฮะแล้วก็ใส่เข้าไป มันก็จะไม่หอนฮะถ้าใส่ แล้วก็ ใส่ตัวนี้ครับ ตอนนี้ลืมไม่ได้แล้วแหวนรองตัวนี้ฮะ มีตัวเดียวฮะแล้วก็ใส่เข้าไป คราวนี้ตัวที่สำคัญมากที่ผม ตั้งใจจะนำเสนอ นี่ฮะน็อตตัวนี้สำคัญมากฮะน็อตหัวเพลานะอย่างที่ผมไปบอกไปว่าเกียร์มันจะไม่เหมือนธรรมดานะ เข้าเป็นออกออกเป็นเข้านะ ถ้าน็อตฝั่งนี้จะเป็นน็อตเหมือนทั่วไปฮะซ้ายออกขวาเข้าฮะ อันนี้นี่หมุนในมือเปล่าเข้าทางนี้นะฮะ นี่หมุนทางนี้นะฮะ นี่ทางนี้หมุนเข้าฮะ น็อตตัวนี้จะหมุนกลับทางกับน็อตตัวนี้นะฮะเป็นน็อตเกลียวส่วนทางของตัวเดียวของเครื่องเลยคือน็อตตัวอื่นจะเกลียวปกติหมดฮะแต่น็อตตัวนี้จะเป็นเกลียวส่วนทางฮะเห็นไหมฮะ หมุนทางนี้ไขเข้าฮะหมุนทางนี้ไขออก
นี่เราไขโทนเข็มใช่ไหมครับ
ใช่ฮะนี่ฮะ พอไขทวนเข็มฮะ ปกติจะเป็นไขออกแต่นี่จะเป็นไขเข้าฮะ สำคัญมากเลยนะฮะ อันนี้ ก็ยิงล็อกนะฮะ เรียบร้อยครับ ก็ล็อกตัวหลังนะนี่ก็สับมาเป็นปกติฮะแล้วก็ใส่ล็อกแล้ว ใช้ผ้านี้ มาถึงการประกอบฝาสูบนะครับ การตั้ง mark แคมและ พวกน็อต บนประกับฝาสูบเราจะใส่ยังไงให้มันถูกต้องนะฮะไม่ต้องไปงมนานฮะ ขั้นแรกฮะเมื่อ ก่อนจะตั้ง mark ฮะทุกครั้งต้องสูบสายบนนะฮะ มี mark ตัว T ให้ตรงกระติ่งตรงนี้นะฮะ mark ตัว T ตรงกระติ่งตรงนี้คือส่วนสายบนนะฮะหรือว่า ทุกรุ่นนะฮะถ้าไม่มี mark ตัว T ให้ดูนะลิ่ม เนี่ยจะตรงกับศูนย์ไตบนเสมอให้ลิ่มเนี่ยหันไปทางลูกสูบขึ้นสุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัวไหนก็แล้วแต่ เนี่ยฮะ การตั้งแคมของเราเนี่ยเราจะใช้ step การตั้งคือ1 2 3นะฮะ มี3ขั้นตอนหลักง่ายๆนะฮะ3ขั้นตอนการตั้งแคมนะฮะ ตั้งให้ใกล้เคียงฮะ ตัวเริ่มต้นนี่สำคัญนะถ้าเราเริ่มต้นผิดมันก็จะผิดไปทั้งระบบฮะ เนื่องจากรถเนี่ยมีการใช้งานมานานโซ่ราวลิ้นเนี่ยมีการสึกหรอมากนะฮะทำให้ระยะโซ่เนี่ยมันยืด mark อาจจะเคลื่อนไปนิดนึง เคลื่อนไปบ้างแต่ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่ามันเคลื่อนตามระยะโซ่ที่ยืดไปนะครับ อันเนี้ยนี่คือใกล้เคียงที่สุดแล้วเพราะว่าโซ่เนี่ยมีการใช้งานบ้าง แล้วก็มาใส่แคม ID ฮะ แล้วผมจะบอกว่า นะ ถ้าเป็นแคมเดิมเนี่ยแคมเดิมติดรถเนี่ยมันก็จะมี mark เดิมของแคมมาบอกเนี่ยนี่ mark สีขาวๆเนี่ยที่แต้มสีไว้นี่คือ mark เดิมของแคมอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่แคมแต่งเนี่ยไม่มี mark ตัวนี้มาเราจะใช้วิธีไหนในการดูมาดูกันฮะ step การตั้งของผมคือ1 2 3อะนี่คือ1ครับนี่คือ mark เลข1นะฮะ mark เลข1เนี่ยหรือดูตรงนี้ฮะ mark เลข1จะขนาดตรงนี้เสมอฮะ1 1เนี่ย1กับ2เนี่ย1และ2จาก2เนี่ยนับไป16ตุ่มตรงเนี้ยก็จะเจอ3คือการตั้ง mark ถูกต้องฮะ ลองนับฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16พอดีฮะนี่คือตรงฮะ แล้วพอสังเกต mark โดยรวมเราก็จะ เห็นว่า มันเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันไม่ใช่ว่าไม่ต้องสงสัยว่าเอ้ยถ้าจะตั้งให้มันหุบลงก็ต้องให้หุบลงเท่ากันจะตั้งขึ้นก็ต้องขึ้นเท่ากันไม่ต้องดูฮะดูที่ตัวนี้ตายตัวฮะแน่นอนสุดครับ แคมแต่งถ้าไม่มี mark ตรงหัวแคมตรงนี้ก็ต้องใช้ดูตรงนี้ครับเลข1 2 3ของผมมาตั้งง่ายๆฮะคือนี่ฮะศูนย์ไตบน1ต้องขนาน2นับ2ไป16ฝานก็จะเจอ3ฮะนี่คือการตั้งวาล์วง่ายๆฮะแล้วก็ใช้ใส่ตัวดันโซ่ล็อกไว้การเคลื่อนนะเพราะพวกนี้เขาเคลื่อนง่ายมากตอนที่เราจะล็อก แล้วเราก็จะมาดูการใส่ประกับแคมต่อนะฮะ ไขแค่ตึงพอประมาณฮะของผมเนี่ยจะเป็นตัวตั้งใช้น็อตฮะก็จะ ทนเลยครับแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะปรับตั้งอัตโนมัติไม่ได้เราจะต้องคอยดูแลปรับของมัน ข้อดีของมันคือว่ามันทนตราบใดถ้าคุณไม่ขันจนเกลียวมันหวานฮะ ก็มา ดูที่การใส่ประกับมั่งนะฮะนี่ผมทาน้ำมันไว้แล้วนะ เนี่ยฮะ สังเกตนะฮะมันจะมีบูทกับไม่มีบูทนะฮะ สังเกตไว้ก่อนฮะแล้วผมจะบอกว่ามันมีประโยชน์ยังไงในตอนหลังฮะ นี่ฮะ ใส่ตามนะมี ID บอกไอเสียบอก INEX เนี่ยมีบอกนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าใส่จะใส่ผิดนะฮะ แล้วก็บูทเนี่ย ตรงไหนมีสมควรใส่นะฮะ หาไม่ยากครับสมมติถ้าบูทหายก็บูทก็จะเหมือนกับบูทเสาเสื้อเวฟ110 ไอฮะหาตามร้านอะไรทั่วไปได้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ตัวอันที่สะพาน คราวนี้มาถึงขั้นตอน ที่ค่อนข้างสำคัญนะหลายคนใส่ผิดบางคนเนี่ยขันจนน็อตขาดมาเลยบางคนเนี่ยหาน็อตอื่นมาใส่หรือบางคนก็ตัดน็อตมา น็อตเดิมตัดนี่แหละเพราะอะไรฮะ สังเกตให้ดีฮะ หลักๆเนี่ยบนชุดเนี้ย จะมีน็อตอยู่2ประเภทฮะแต่เป็นเบอร์เดียวกันเกลียวเดียวกันฮะแต่ว่าเท่าที่ให้เพื่อนๆสังเกตดูคือจะมี2ประเภทครับเป็นน็อตดำเกลียวตลอดกับน็อตขาวเกลียวครึ่งตัวฮะ สองตัวเนี้ยมันต่างกันยังไงฮะ นี่ครับน็อตขาวเนี่ยใส่ตรงที่ไม่มีบูทฮะ จำที่ผมบอกเมื่อกี้ได้ไหมว่าตรงไหนมีบูทตรงไม่มีบูทตรงนี้จะมีบูท2ตัวฮะตรงนี้จะไม่มีบูทสับกันฮะ นี่ฮะ เพื่อการลืมใส่ไปเลยฮะ นี่ตรงนี้น็อตตัวยาวนะฮะใส่ตรงที่มีบูทนะฮะ นี่4ตัวตรงนี้มีบูทแน่นอนนะฮะ ใส่ไปครับแล้วมันจะพอดีฮะถ้าเกิดว่าคุณเอาน็อต เกลียวตลอดเนี่ยไปใส่ตรงที่ไม่มีบูทคุณจะใส่เกลียวแล้วไม่สุดเหมือนคุณใส่น็อตผิดตัวหรือว่าคุณเอาตัวเนี่ยไปใส่ตรงที่มีบูทเกลียวคุณก็จะจับได้หน่อยเดียวแล้วคุณก็จะขันเกลียวหวานฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะอยู่ประมาณนี้ฮะ แล้วเราจะตัดภาพไปตอนที่ไขเสร็จเลยนะฮะ